บ้าน 100 หลัง มินพีชญา ขึ้นแท่นเศรษฐีขอนแก่น หาเงินเองไม่เกาะใครรวย บ้าน 100 หลัง มินพีชญา ขึ้นแท่นเศรษฐีขอนแก่น สร้างเพิ่มอีก 100 ล้าน ต้องบอกว่าสวย และรวยมากของจริงสำหรับนางเอก ช่อง 7 คนดังมินพีชญาวัฒนามนตรี ในฐานะที่เป็นลูกสาวคนสวยของคุณพ่อสุพัฒน์ วัฒนามนตรี อดีตนายกเทศมนตรีตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพอง และคุณแม่กาญจนาวัฒนามนตรี ซึ่งครอบครัวของเธอประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์โครงการหมู่บ้านจัดสรร และเป็นตัวแทนจำหน่ายวัสดุก่อสร้างครบวงจรรายใหญ่ ในจังหวัดขอนแก่น จนล่าสุดเพิ่งเปิดร้านวัสดุก่อสร้างสาขาที่ 2 ในจังหวัดขอนแก่นไปเมื่อไม่นานมานี้ หลายๆ คนอาจจะยังไม่เคยเห็นหรือยังไม่เคยรู้มาก่อนว่าสาวมินเองก็มีพี่ชายด้วยบอกเลยว่าหล่อมากๆ เป็นพระเอกได้เลยจนหลายคนทักว่าหล่อเหมือนพระเอกหนุ่มป้องณวัฒน์ แม้ว่าช่วงนี้จะไม่ค่อยได้เห็นผลงานละครของนางเอกวิกหมอชิตมิน พีชญาวัฒนามนตรีมากเท่าไหร่ แต่ในอินสตาแกรมของมินยังคงอัปเดตรูปให้แฟนๆ ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ รวมถึงชีวิตดีๆของมินที่ช่วงนี้เห็นใช้ชีวิตเต็มที่ และภาพล่าสุดที่มินถ่ายรูปอยู่ที่บ้านหลังใหม่ หลังจากเห็นมินลงรูปมาเรื่อยๆ ตั้งแต่เริ่มสร้างจนตอนนี้ตกแต่งสมบูรณ์บ้านหลังใหม่ราคาหลายสิบล้านบาท ค่อยๆ สวยงามมากขึ้น สาวมินได้มีโอกาสเปิดให้ชมอาณาจักรกว่า 500 ล้านบาทของครอบครัว ซึ่งเป็นธุรกิจขายวัสดุก่อสร้าง ตั้งแต่งานเล็กไปจนถึงงานใหญ่ ซึ่งแอบกระซิบว่าผลประกอบการแต่ละปีที่ผ่านมาถือว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ค่ะ พร้อมได้เล่าชีวิตในวัยเด็กของเธอที่ต้องช่วยธุรกิจครอบครัวเช่น จะมานั่งเช็คสต็อกสินค้าเช็คสินค้าว่ามีอะไรเข้าออกบ้าง โดยคุณพ่อคุณแม่ส่งไปทดลองงานทุกแผนก ทั้งแผนกบัญชีและอีกมากมาย ซึ่งทำงานทุกวันมีรายได้แบบน่ารักน่าเอ็นดูเพียงวันละ 10 บาท โดยสาวมินเปิดเผยว่า เวลากลับบ้านจะไม่ค่อยได้เข้ามาช่วยมากเท่าไหร่ หน้าที่หลักๆ คือให้กำลังใจ และเป็นพรีเซนเตอร์ส่วนสมัยเด็กๆนั้น ต้องมาช่วยงานที่ห้างต้องทำทุกอย่าง ทั้งนั่งเช็คสต็อกเช็คว่ามีอะไรเข้าออก นอกจากนี้ในรายการยังได้มีโอกาสเผยโฉมคุณแม่ของนางเอกสาว ที่ไม่ค่อยได้ชอบออกสื่อเท่าไหร่นักเห็นแล้ว ก็รู้ได้ทันทีว่าสาวมินนั้นสวยเหมือนใคร แถมยังไม่พลาดที่จะพาชมห้องทำงานของคุณพ่อคุณแม่ พร้อมทั้งแอบเมาส์ทั้งสองอย่างสนุกสนานล่าสุด มินแจกความสดใสอีกครั้งกับภาพของตนเองบนที่ดินกว้างใหญ่ไพศาล พร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ภาพนอกจากจะเด็ดและอบอุ่นแล้วแคปชั่นของเธอนั้นเด็ดยิ่งกว่า โดยมินได้เขียนแซวตัวเองไว้ว่า แม่บอกถ้าใครมาขอจะยกที่ให้ 500 ไร่มีใครสนใจไหม เจอกระแสดราม่าคนเมาว่าอวดรวยอีกแล้วสำหรับนางเอกสาวมินพีชญาที่ก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นอวดกระเป๋าแบรนด์เนม ก็มีวายโดนหาว่าอวดรวย โดยเฉพาะรูปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ชมเมือง และนั่งรถลิมูซีน